<laughs> คุณจะมาล็อบบี้กับผมแบบนี้ไม่ได้หรอก <laughs> แค่นี้แหละ ไม่มาพูดคนที่ใส่ streetwear แบบนี้ไม่ได้หรอก คนอย่างกูนะมัน Godfather of Fashion กูช็อกเหมือนกันนะ ช็อกเหมือนกันที่มึงให้กูแต่ง streetwear แล้วกูหา streetwear บ้านกูไม่มีเลย เดินเข้าไปหาตู้เสื้อผ้ายาว8 เมตร กูหาอะไรที่เป็น streetwear ไม่ได้เลย หรือพวกกูไม่ใช่คนที่แบบสนใจ streetwear อย่างจริงจังวะวันนี้แหละ เป็นวันที่กูจะ คุยกับเจ้าพ่อ streetwear สักหน่อย ปรบมือต้อนรับพี่ปิ๊น Carnival สวัสดีครับพี่ปิ๊น มาเดี๋ยวคุยพี่ปิ๊นสักหน่อย
ครับ
พี่ปิ๊นครับ streetwear คำจำกัดความมันคืออะไรพี่
จริงๆ streetwear ถ้าแปลตามตรงมันก็คือเหมือนเสื้อผ้าที่เราใส่เดินตามท้องถนนอะไรเงี้ยมันจะเป็นเสื้อผ้าอะไรก็ได้ที่แบบ มันไม่ได้มีข้อจำกัดว่าเอ้ย streetwear มันจะมีแค่นี้มันกว้างมากอย่างเช่นคนใส่เสื้อวงเงี้ยก็เป็น streetwear ได้
นี่เป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะ แต่กูก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี
<laughs>
ถ้าจำกัดความว่าสิ่งที่คนใส่ลงไปเดินตามท้องถนน
อืม
ผมก็ยังไม่เคยแก้ผ้าลงมาในท้องถนนสักทีเพราะนั้นแปลว่าทั้งชีวิตกูใส่
<laughs>
streetwear มาตั้งแต่เด็กเลย
ก็จะพูดอย่างนั้นก็ได้เพราะว่า streetwear จริงๆมันมีหลายประเภทอย่างเช่นเสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยที่ใส่อยู่อ่ะมันจะมองเป็น streetwear ก็ได้เพราะแบรนด์ street fashion เขาก็ทำเสื้อเชิ้ตแบบนี้ขาย หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่แบบออกแต่งแล้วออกแนวแบบ ฮิปฮอป ฟิ
ไอ้เหี้ยว
feel นั้นมันก็ได้เป็น streetwear ได้ยิ่งสมัยเนี้ยคำว่า streetwear ยิ่งหาคำจำกัดความยากเพราะว่าทุกแบรนด์ที่เป็นแบรนด์แบรนด์เนม high-end luxury เขาทำ streetwear รวมกับ เสื้อผ้าหลักของเขาละมันเลยกลายเป็นแบบทุกแนวมันมารวมกันหมดเลยอะไรเงี้ย
เนาะเพราะถ้าพูดถึงตอนนี้พวก
อืม
high brand ต่างๆไม่ว่าเป็นหลุย
ใช่ ใช่
Balenciaga พวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ตอนนี้แยกไม่ออกแล้วอะ
ก็ทำหมดแล้วใช่
สิ่งสำคัญคืออย่างแรกนี่ผมต้องถามในฐานะผมพูดอย่างนี้นะพี่คือตัวแทน streetwear แฟชั่นของประเทศไทย ที่เป็นแบบ ถือธงเลย Carnival เนี่ยถือธงเลยเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เอาแบรนด์ต่างๆเข้ามาอยู่ในร้านเขาเรียกอะไร
มัลติแบรนด์มัลติแบรนด์
multi-brand
ใช่ครับ
resale retail
มันจะมี retail กับ resale อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
เมื่อก่อนมันเป็นแบบนั้นแต่ปัจจุบันนี่คือ
ใช่ครับ
create แบรนด์ขึ้นมาเลยว่า Carnival มีทั้งเสื้อ
ครับ
กางเกงรองเท้ากระเป๋าหมวก
ครับครับ
ตอนนี้ ก็ต้องบอกว่าเต็มปากเต็มคำว่า streetwear ที่ถือธงนำในความรู้สึกของเราคือ Carnival ก่อนที่จะเป็น Carnival เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากอะไรครับพี่
จริงๆมันเริ่มต้นมาจากที่เราชอบรองเท้าก่อนก็คือตั้งแต่เด็กอะรองเท้ามันก็เป็นสิ่งที่แบบ เราอาจจะไม่ได้มีความรู้แต่เราชอบ คือมันเหมือนกับ วัยรุ่นน่ะเวลาแต่งตัวก็ต้องเฮ้ยรองเท้าต้องแบบเท่กางเกงยีนก็ต้องเท่เสื้อผ้าต้องเท่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอ มีโอกาสที่ได้ไปต่างประเทศเงี้ยก็เลยเห็นรองเท้าไปแบบใหม่ๆก็เลยชอบรองเท้าแล้วก็สะสมรองเท้า
อืม มันเริ่มต้นมาจากแบรนด์อะไรครับ
เริ่มจากแบรนด์ Converse ครับ
Converse เหมือนกัน
<laughs>
นี่ ที่ชอบ Converse เหมือนกัน
อาครับ
พวก 70 80
อืม
ผมมีไอ้ Converse Coach ตัวหนึ่ง
อา อืม
นี่สมัย
US
ที่ชอบ Converse เพราะอะไร
อืม
คนตีนบานผมใส่ได้
อาครับ
และใส่ดีแล้วเป็นรองเท้าที่ผมใส่แล้วไม่เจ็บเลย
อืม อืม
ตอนเริ่มต้น Converse นี่มาด้วยเหตุผลอะไรครับ
จริงๆณตอนนั้นคือเราชอบแต่งตัวในแนวนั้นที่มันเข้ากับรองเท้า Converse
อันนั้นคือยุคประมาณ
ประมาณ20ปีที่แล้วประมาณนั้น
ปี2000
อาใช่ๆ
อ๋อปี 2000
ประมาณนั้น
ตอนนั้นแต่งตัวก็ต้องเป็นแบบมีแก๊งหนึ่งเป็นฮิปฮอป
อา
แก๊งหนึ่งก็เดฟเดฟเท่ๆล็อก
ใช่ๆๆๆคือตอนนั้นพอเริ่มอินกับ Converse ก็เริ่มสะสมเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปเรียนต่อต่างประเทศ
โอ้ ที่ประเทศ
แล้ว อังกฤษครับ
อ๋อ
อังกฤษแล้วพอเห็นแบบร้านรองเท้าที่ต่างประเทศอะมันก็เป็นการเปิดโลกเพราะว่าเราไม่เคยเห็นร้านรองเท้าแบบนี้ในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พอกลับมาก็เลยมีความตั้งใจว่าแบบเออชวนเพื่อนๆที่เป็นหุ้นส่วนณปัจจุบันอะ
อือฮึ
เรามาเปิดร้านเล็กๆร้านหนึ่งแล้วกันเป็นร้านที่ขายรองเท้าที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอเปิดมาปุ๊บอะคือเปิดครั้งแรกอะปี2010ก็ 13ปีที่แล้ว
อืม สมัยก่อนเนี่ยเอาจริงๆว่า ถ้าไม่ใช่ช็อป
อืม
ก็จะเป็นรองเท้ามือสองไปเลย
ใช่แต่ช็อปเขาจะมีรองเท้า Converse แบบของไทยเท่านั้น
อ๋อ Made in Thailand
ใช่ Made in Thailand เท่านั้นแต่ว่าร้านเราอะจะมี Converse แบบที่เราไปสรรหาจากทั่วโลกต่างๆทั่วโลกมาที่มันหายากอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันไม่มี
อืม Made in US กับ Made in Thailand นี่ต่างกันยังไงครับ
ช่วงเวลาผลิตอเมริกาเนี่ยเขาเลิกผลิตไปหลายสิบปีแล้วเพราะเนื่องจากค่าแรงอะไรต่างๆมันก็จะเป็นยุคที่แบบ
อืม อ่า
เลิกผลิตไปแล้วเป็น
อื ม
10-20 ปีแล้วแต่ไทยเนี่ยยังผลิตมาต่อเนื่องเรื่อยๆจีนก็ยังผลิตจนถึงทุกวันนี้แต่ไทยหยุดผลิตไปแล้วนะครับไทยหยุดผลิตไป
อืม อืม ครับ
น่าจะ4-5 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยความแตกต่างก็คือหลายคนจะมีความเชื่อว่าของที่เป็น Made in USA จะดีกว่าจะทนกว่าจะ
อืม
วัสดุดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนหนึ่งที่จริงอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ของผมเนี่ย pattern
อืม
US อะ
อืม
ผมใส่ Made in Thailand ไม่ได้
อืม
เพราะ Made in Thailand จะศอกกว่า
หัวไม่เท่ากันอาใช่ๆๆ
แต่ถ้าเป็น Made in US หัวมันจะบานกว่าถ้า
คือแต่ละโรงงานแต่ละประเทศเวลาผลิตอะเขามีมาตรฐานเดียวกันแหละแต่จริงๆมันไม่สามารถทำเท่ากันเป๊ะได้
แล้วทำไม Made in Japan สำหรับ Converse
อืม อืม
ถึงราคาสูงมาก
เพราะว่าหลายคนยังไม่รู้ว่าจริงๆญี่ปุ่นน่ะเขาซื้อแบรนด์ Converse ไปเป็นของประเทศเขาเลย
เอ้าหรือ
ใช่คือในมันมีช่วงในยุคเศรษฐกิจที่ ช่วงผมจำปีเป๊ะๆไม่ได้น่าจะประมาณ20ปีที่แล้วอะที่แบบเหมือนเศรษฐกิจมันตกต่ำมากแล้วแบรนด์ Converse กำลังจะเจ๊ง
อืม
แบรนด์ Converse ก็เลยขาย ขายลิขสิทธิ์ แบรนด์ Converse ในญี่ปุ่นน่ะให้บริษัทหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นไปเลย
อืม
หมายความว่าอะไรหมายความว่าในประเทศญี่ปุ่นน่ะบริษัทนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ Converse ไอ้บริษัทแม่ที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยไม่มีสิทธิ์แตะต้องแบรนด์
อืม
Converse เฉพาะในญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นในญี่ปุ่นน่ะเขามีสิทธิ์ที่จะออกแบบเองผลิตเอง
อ่า
โดยที่มันจะไม่เหมือนที่อื่นทั่วโลกเลย
cutting เอง อืม
ถ้าเราเอา Converse จากที่อื่นทั่วโลกไปญี่ปุ่นเขาตีเป็นของปลอมเลยนะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของแบรนด์
อ้าว
Converse ในญี่ปุ่น
อ๋อ
มันเหมือนเขาจดลิขสิทธิ์แบรนด์นี้ไว้ในมืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะแตกต่างจากทั่วโลก
อันนี้จากการเริ่มต้นที่เป็นแบบ คนรัก Converse
ครับ
และการเดินทางมาเป็นแบบเป็น Carnival อ่ะมันมาถึงจุดตรงนี้ด้วยอะไรอะครับ
จริงๆความตั้งใจแรกของเราอะเราไม่ได้มองว่าเราอยากจะเป็นแค่ร้าน Converse ร้านเดียวหรอก
อืม
เราอยากจะเป็นร้าน sneaker นี่แหละไอ้ความที่จะเป็นร้าน
อ่า Sneakerhead
sneaker ที่เจ๋งๆอะเราจะขายแค่แบรนด์เดียวไม่ได้เพราะเราก็ต้องรองรับลูกค้าหลากหลายแบบหลากหลายแบรนด์ที่เขาชอบอะไรเงี้ยเราก็ตั้งเป้าอยู่แล้วแหละว่าเราอยากจะเป็นร้าน
อ่า
multi-brand พอมันมีโอกาสเนี่ยเราทำ Converse ก่อน2ปี
2 ปีเลยเหรอฮะ
2 ปีที่มีแต่ Converse ล้วนๆอย่างเดียวเลยเนี่ยจนกระทั่งพอมันเริ่มเป็นที่รู้จักเริ่มเป็นที่พูดถึงในโซเชียลมีเดียยุคนั้นอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เรามีโอกาสที่จะไป
อืม ครับ
คุยกับแบรนด์อื่นต่อได้มันเหมือนเราพูดง่ายๆมันเหมือนเราเล่นเกมอะเปิดเกมมาปุ๊บจะเก่งเลยตีบอสเลยไม่ได้มันต้องเก็บเลเวล
สะสมเลเวล
มันต้องเก็บเลเวลคือค่อยๆเก็บจนกระทั่งถึงเลเวลนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเราถึงไปคุยกับอีกแบรนด์หนึ่งได้ถึงอีกเลเวลหนึ่งเราก็ถึงไปคุยกับอีกแบรนด์หนึ่งได้จนกระทั่งเราสามารถจะขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า มันมีตัว up rank ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไปต่อได้เนี่ย
Converse Japan ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ทำให้คนรู้จักเพราะว่าณตอนนั้นไม่มีคนเอามาขายแล้วเราไปเอามาขายได้
อ่า อืม
แล้วก็มี Converse ที่ มีคนมาต่อคิวที่ร้านเรา เป็นรุ่นแรกที่คนมาต่อคิวที่ร้านเราก็คือ
อ่าฮะ
ชื่อว่ารุ่น Converse ทำกับ Mama Faka พี่ตั้ม Mama Faka ตัวนั้นอะไรเงี้ย
เชี่ยขนลุก20,000
ก็เลยทำให้ มันเริ่มมีหลายๆรุ่นที่คน เริ่มมาต่อคิวที่ร้านแล้วก็ทำให้เขารู้จักร้านเราเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ย
ตอนนั้นเนี่ยตัวมามาฟักก้าเนี่ยครับตัว Converse มามาฟักก้าเนี่ยตอนนั้นขายเท่าไหร่ครับ
1,000 กว่าบาท
1,000 กว่า
ใช่ก็ราคาป้ายนั่นแหละ
กูน่าจะรู้จักพี่ปิ๊นตั้งนานแล้ว
<laughs>
และการเริ่มต้นที่ทำให้มันมี collab เขาเรียกนะ collaboration
Collaboration <laughs>
collaboration เนี่ย มันมาได้ยังไงพี่
คือมันมาจากที่จริงๆร้านเราอ่ะจะแบ่ง เป็นหลายยุคยุคแรกที่เราขาย
อ่า
Converse อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
ยุคที่2คือ เราเปลี่ยนเป็น multi-brand ละ
อืม
สมัยก่อนร้านเราจะชื่อ Converse Carnival เราก็เปลี่ยนมาเป็น Carnival ธรรมดาเอา Converse ออกไปเพราะเราขายหลายแบรนด์
อ่า
เป็นยุคที่2ยุคที่3มันเป็นยุคที่เราเริ่มทำแบรนด์ของเราเอง จากที่เราเป็นเหมือนซื้อมาขายไปไปรับของรองเท้าของคนอื่นมาขายอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เราเริ่มทำ สินค้าของเราเองเริ่มทำแบรนด์ของเราเองเพราะมันเนื่องมาจากว่าเราไปเห็นคอมเมนต์ของลูกค้าหรือลูกค้าเรียกร้องอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่ทำของตัวเองออกมาขายในเมื่อเขาติดตามร้านเราเขาชอบร้านเราอะไรเงี้ยณตอนนั้นน่ะแม้กระทั่งถุงที่แบบเรา
อืม อืม
มีลูกค้ามาซื้อของร้านเรา แล้วเราให้ถุ
ถุงผ้า
งผ้าไปอ่ะ
อืม
มันก็มีลูกค้ามาขอซื้อถุง
อ๋อ
หรือว่าเขาเอาถุงไปขายต่อกัน อยากได้ถุงผ้าที่มันมีแบบโลโก้ร้านเราอยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มศึกษาแล้วว่าแบรนด์เรามันก็น่าจะพอไปได้นะคนอยากจะถือของที่มันมีโลโก้เราอยู่บนนั้นอะไรเงี้ยงั้นเราทำ
อ๋อ
ขายเลยแล้วกัน
อืม
ทำแบรนด์ตัวเองขายเลยแล้วกันแล้วมันก็ต่อเนื่องไปถึงการทำ collaboration อะไรเงี้ยครับ
ถ้าย้อนกลับไปหน่อยผมอยากถามพี่ปินว่า พี่ปินคิดว่าในวันนั้นอะ
ครับ
อะไรที่ทำให้คนรู้สึกว่า แบรนด์ Carnival อะ เขาอยากได้ถุงใบเนี้ยอยากได้ไอ้โลโก้อันเนี้ย พี่ปินพอจะรู้ไหมพี่
มันมาจากอย่างที่บอกมันคือการเก็บเลเวลมันไม่ใช่วันเดียวแล้วคุณจะสามารถพุ่งขึ้นได้เลยอ่ะการเก็บเลเวลของเราก็คือว่าเรามีรองเท้ารุ่นที่มันเจ๋งๆรุ่นที่มันคนคาดไม่ถึงรุ่นที่คนรู้สึกว่าเราโพสต์ลง
อืม อืม
Facebook แล้วคนตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะ
อืม
มันเริ่มจากรุ่น1รุ่น2รุ่น3จนกระทั่งเป็น200รุ่น300รุ่น มันคือการสร้างแบรนด์ด้วยที่ทำให้คนรู้สึกว่าร้านเนี้ยเลือกของมาได้โดนใจเขา
อืม อืม
แล้วสิ่งต่างๆที่ร้านนี้สื่อสารออกมามันถูกใจเขาเขาถึงเป็นแฟนร้านเราเขาถึงติดตามร้านเราจนกระทั่งเขาอยากได้แม้กระทั่ง ถุงหรือเสื้อที่เป็นร้านเราอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็
อืม
ค่อยๆสร้างมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อย่างงี้พี่ปินก็ต้องมีแบบตัวแบบ rare item แบบ ของรองเท้าอะไรอย่างงี้ต้องมีแน่ๆเลย
ก็มีแต่ไม่ได้อาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยครับก็เก็บมาเรื่อยๆ
อื มจะไม่เยอะมากได้ยังไง
<laughs>
เออเอาเพราะว่าอะไร คนที่เป็นคนเอาเข้ามามึงแล้วเอาไปขายอ่ะและที่คนมาต่อแถวเป็นร้อยๆคนอ่ะเขาเป็นคนเอาเข้ามา มีนอกมีใน
แล้วผมเก็บเองทุกรุ่นแล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อรองเท้ามาขายล่ะ
พี่ปินก็รู้ว่าราคามันขึ้นเสียงกูเหินเลย
<laughs> มีแต่ว่าผมก็เก็บแล้วก็บางทีมันเก่านานๆผมก็มีขายบ้างแลกเปลี่ยนแล้วแต่อะไรเงี้ยเพราะว่าไม่มีที่เก็บแล้ว
พี่ มีตัวแบบ rare item แบบ spoil พวกเราเนี่ยแบบตัวนี้เนี่ยตัว
หมายถึงตัวที่ผมเก็บไว้เหรอ
ใช่ที่หรือที่เคยผ่านมือพี่ก็ได้
จริงๆส่วนใหญ่ที่ผมเก็บจะเป็นรองเท้าที่ผมมีขายที่ร้านผมเอามาขายที่ร้านแล้วก็จะมีเป็นความทรงจำที่เราเก็บเอาไว้อย่างเช่นรุ่นที่บอกอะ
อืม
Converse Mama Faka
อ่า
ผมก็มีตัวที่พี่ตั้ม Mama Faka เขาเซ็นลายเซ็น
อ๋อ
เก็บไว้
อืม
หรือว่ารุ่นที่แบบเฮ้ยคนมาต่อคิวร้านเราสมัยก่อน
อืม
ตั้งแต่รุ่นแรกๆพวกนี้ผมก็จะเก็บไว้หมดส่วนใหญ่จะเป็น Converse รุ่นหายากๆแล้วก็
อืม
Converse ที่ทำกับพวก วงดนตรีบ้าง
อืม
มันมีแบบ Converse AC/DC มีแบบ Converse Metallica พวกเนี้ยก็จะมีเก็บไว้อยู่ครับ
โอ้ ก่อนที่จะไปถึงการ up เป็น branding ของ Carnival เนี่ย
อืม
อยากจะทราบว่าการที่มันสร้าง Carnival ไปจนถึงจุดที่มันแบบเป็น multi-brand ที่คนแบบ คนศรัทธากันแล้วอ่ะมันเกิดขึ้นได้เพราะหนึ่งคือ เรามีเงินทุนหรือเรามีสายป่านหรือมันเป็นการแบบฉันรักสิ่งนี้แล้วฉันทำมันให้ถึงเพราะว่าผมได้ข่าวมาว่านี่คือแบรนด์ที่ ลงทุน 500,000 บาทและไม่เคยเติมทุนเลย
ใช่ครับ มันคือเรื่องจริงที่เราลงทุนครั้งแรกเนี่ยลงทุนด้วยกัน3คนกับหุ้นส่วนนะครับ 500,000 บาทตั้งแต่
อืม
500,000 บาทเมื่อ10กว่าปีที่แล้วอะ บริษัทนี้ก็ไม่เคยเพิ่มทุนเลยเราก็เอากำไรที่เราสะสมได้เนี่ย
อืม
มาลงทุนต่อได้กำไรมาลงทุนต่อขยายสาขาซื้อสต็อกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แต่ก็มีกู้เงินธนาคารบ้างนะช่วงแรกๆก็มีแบบหมุนเวียนต่างๆเพื่อที่จะเอามา
อืม อืม อืม
ต่อยอดธุรกิจอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีการเพิ่มทุนครับ
จนปัจจุบันนี้คือกำไรคือ 74,532 ล้านแล้วนะฮะ
<laughs>
ได้ข่าวไปถึง3ที่ผมเคยไปดูอ่ะคือ300 ล้านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ประมาณนั้นอยู่ที่ประมาณ300กว่าล้านยอดขายครับ
มึงคิดดู เริ่มต้น
<chuckles>
500,000 ได้300 ล้านพวกกูทำอะไรกันอยู่เนี่ย
<laughs>
มาคุยถึงเทรนด์ของ streetwear หน่อยพี่
อืม
คือเมื่อ10 ปีที่แล้วประมาณ10 กว่าปีที่แล้วที่ Carnival <coughs> เริ่มทำแบรนด์มาเนี่ย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าเป็นกราฟขึ้นของแบบ streetwear มากเลย
อืม
มันจะมีรายการอ่ะถ้าเราจำได้นะ YouTube มันจะมีรายการที่แบบ ทั้งตัวเท่าไหร่
อา
แล้วเขาก็จะมาแบบ
<laughs>
หมวกอันนี้ครับเหมือนกับ
อา
fit check fit check อะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนมันจะมี
ครับ ครับ
ซึ่งสมัยนั้นอ่ะก็เป็นที่แบบผมเข้าไปดูผมก็ไม่รู้จักแบรนด์อะไรเลยอ่ะ
อา
ในมุมของพี่ปิ๊นที่แบบ ที่ผ่านตามาอย่างเงี้ยในเทรนด์ของการขึ้นลงของ streetwear ช่วงประมาณ10 ปีแล้วเป็นไงบ้างพี่
จริงๆผมว่าถ้า10กว่าปีที่แล้วเนี่ยเหมือน streetwear กับ sneaker อะมันยังเฉพาะกลุ่ม
อะไร
เฉพาะคำว่าเฉพาะกลุ่มก็คือหมายถึงว่าเฉพาะคนที่แบบศึกษาบ้าเรื่องนี้สะสมรองเท้าถึงจะแบบมาเล่นรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันน่ะมันกลายเป็นกระแสหลักไปแล้ว
อืม อืม อืม
คือพอมันโตขึ้นจนกลายเป็นกระแสหลักเนี่ยหมายความว่าคนที่เดินห้างทั่วไปคนที่เดินถนนทั่วไปก็มาซื้อโดยที่เขาอาจจะไม่ได้รู้ว่ารุ่นนี้
อืม
มันทำกับแบรนด์อะไรเจ๋งยังไงแต่ว่ามันกลายเป็นของที่คนทั่วไปก็ซื้อได้แล้วมันกว้างมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยตลาดมันเลยโตขึ้นเยอะมากเลยแล้วก็เหมือนของมันก็ขายดีขึ้นมีหลายแบรนด์เยอะขึ้นมีช็อปเยอะขึ้นอะไรเงี้ยมันก็
เจ๋งยังไงอ่า อืม
แตกต่างกันเปลี่ยนกันแต่เทรนด์ streetwear มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆคือจากที่แบบเป็น
อืม
streetwear ที่เป็นแนวแบบ อาจจะเป็นกางเกงขาแบบเดฟ กางเกงยีนหรือ
อืม
streetwear ที่มันมีความเป็นวินเทจอะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆอ่ะแต่มันก็ยังอยู่ในความเป็น
อืม
streetwear อยู่นะตอนนี้ก็ยังเป็นกระแสหลักที่เป็นกระแสหลักแฟชั่นอยู่นะปัจจุบัน
อืม จริงหรือไม่ที่เขาบอกว่าปัจจุบันน่ะคนเก็บ streetwear เป็นเก็บทั้งแบบ sneaker streetwear เป็นการลงทุน
ก็จริงครับ
เก็บแบบอ่ะแทนที่คนทั่วไปจะเก็บทองเก็บเป็นเงิน
อืม
เดี๋ยวนี้ไปซื้อรองเท้าเก็บ
อาใช่
ซื้อหมวกซื้อแว่นอันนี้เก็บอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อเหรอฮะ
จริงๆมันมีเว็บต่างประเทศชื่อ StockX นะครับก็คือจริงๆ StockX อะมันเป็นเว็บที่ให้เราซื้อขายของพวกเนี้ย จะมีราคาแล้วเราสามารถไปโพสต์ลงขายได้ทีเนี้ยคนที่เก็บสะสมพวกเนี้ยก็สามารถไปอ้างอิงราคาจากตรงนั้นได้ว่าเฮ้ยเราซื้อมา
อืม
10,000นะตอนนี้มันเท่าไรแล้ว ถ้าเราจะขายตอนนี้จะได้เท่าไร
อืม
เราก็ไปดูจากเว็บนั้นได้มันก็มีหลายคนที่ลงทุนแต่ว่ามันก็บอกว่าการลงทุน
อืม
ของพวกเนี้ยไม่ง่ายเพราะเราต้องเดาว่ามันจะขึ้นเปล่าวะ
ใช่ เออมันจะมาเปล่า
มันจะมาหรือเปล่ามันจะขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ผมเจอบ่อยเพื่อนผมเนี่ยบอกเลย
อืม
นี่เลยไอ้ตัวนี้ไอ้แพนด้าเนี่ย
อาๆๆ
ช่วงแรกเพื่อนบอกมึงต้องมีนะแพนด้าเนี่ย
<laughs> เออ
แม่งของหายากไอ้สัตว์กูก็ไป
ช่วงนี้ปั๊มออกมาเพียบเลย
โอ้ยแพนด้าแม่งบุกโลกไอ้สัตว์กองทัพแพนด้ากูเดินไปเนี่ยทั้งตลาดรัชดาตั้งแต่หัวซอยยันท้ายซอยแม่งแพนด้าหมดเลย
<laughs> <laughs> เออ
เอออย่างเงี้ย
อืม
ปัญหามันมีแบบนี้พี่ที่เขาเติมแบบ
ถูกเพราะว่าเราหนึ่งคือเราไม่มีวันรู้ว่าแบรนด์เขาจะทำอีกไหม
อืม
ยิ่งตัวแพนด้าเนี่ยมันไม่ใช่ตัว collab ที่เขาไปทำกับศิลปินหรือไปทำกับแบรนด์อื่นเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะออกอีกทีเมื่อไหร่ก็ได้พอเขาเห็นกระแสปุ๊บเขาก็ทำออกมาเพิ่มเราก็คนที่ซื้อช่วงแรกที่เป็นถ้าซื้อราคา
อืม
resale นะก็อาจจะขาดทุน
และความโชคดีของกูคือกูตาบอดสีเดี๋ยวกูเอาโชว์ให้ดู
<laughs>
ที่กูซื้อมาไม่ใช่แพนด้าไอ้สัตว์ สีแม่งเทา <laughs> ความโชคดีของกู
<laughs>
กูอะคิดว่ากูอยากได้แพนด้าใช่ไหมกูก็นี่เลยไปซื้อไอ้สัตว์เทา
<laughs>
แล้วแม่งมีขนด้วยตรงไหนที่มีขนด้วยกลายเป็นโชคดีไป ไม่งั้นกูได้แพนด้า
<laughs>
เกิดมาแล้วไอ้เหี้ยดีนะกูตาบอดสีมีคู่ไหนที่มันแบบราคามันดีดขึ้นแบบ ถ้าเป็นหุ้นก็คือเหมือนแบบคุณช้อนมาได้เลยอ่ะ
โอ้โฮมีหลายรุ่นมากอะก็คือจริงๆส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นที่เขาแบบผลิตน้อยทำจำนวนจำกัดส่วนใหญ่จะเป็นรุ่น collab ที่ราคาคือ
นี่ก็เขาเขียนถามมานะนี่ซึ่งเป็นคำถามที่ผมอันนี้ผมถามมันจะดูเท่มาก
<laughs> ดูเท่มาก
อะไรที่มันรู้สึกว่า underrate ในมุมของพี่ปินบ้างครับ
อืม
ซึ่งผมไม่รู้ผมถามอะไรไปด้วยซ้ำนะ แปลว่าอะไรวะ
<laughs> อาจจะผมช่วยแล้วกันหมายถึงว่าอันเนี้ยอาจ
โอ้โห
จะแบบคนยังไม่เห็นค่าของมันแต่จริงๆแล้วมันเป็นของล้ำค่า
อ๋อ อ๋อเหรอ
คือถ้าพูดถึงรองเท้าที่ underrate จริงๆผมมองว่ามันก็มีหลายรุ่นที่เป็นรองเท้าที่เฮ้ยมันใส่สบายใส่ดีแต่ว่าคนอาจจะยังไม่ฮิต
อืม อืม
อย่างเช่นผมสมมติผมยกตัวอย่างรองเท้ารุ่นนี้ผมใส่อยู่ ASICS 1130 ASICS 1130 แบบเนี้ยผมมองว่าณปัจจุบันก็
ASICS
underrate นะคนอาจจะยังไม่ฮิตแต่ผมมองว่าอนาคต มันจะฮิต
แต่ ASICS นี่เหมือนCarnival เหมือน collab ไปแล้วด้วยใช่ป่ะฮะ
ใช่ครับ collab ไปแล้วด้วยครับ
สวยด้วยตอนนั้นมวยไทยป่ะฮะ
ใช่
มึงดูคนทำการบ้าน
<laughs>
ดู น้ำเงินแดงเอ๊ะสวยมากตัวนั้นเราต้องออกไอเดียไปให้เขาแล้วเขาไปออกแบบกลับมาหรือว่าไงครับ
คือเราทำ concept ไอเดียเราออกแบบทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็ส่งไปให้เขาตรวจ approve แล้วก็ผลิตครับ
จบที่คนไทยอย่างพวกเรา
จบที่เราเลยแต่ว่าเขาต้อง approve นะคือหมายถึงว่าเราทำเองทุกอย่างทั้งดีไซน์เลือก material เลือกสีเลือกชนิดของหนังผ้าอะไรต่างๆเราต้องเป็นคนทำหมดเลยแล้วเราก็ส่งไปให้เขา approve
เนี่ยนะ แล้วคำของมึงอ่ะคำแบบ
<laughs>
กูคงถามมั้ง essential item เมื่อ10 ปีก่อนที่ทุกคนต้องมี มึงคิดว่ากูจะรู้จักคำนี้ไหม
อืม <laughs>
อ่ะของที่มันต้องมีคู่ที่มันต้องมี
อา
ก็มึงก็เขียนของที่มันต้องมีมึง
เมื่อ10ปีก่อน
essential item ครับพี่
ถ้าเป็น streetwear ผมมองว่าถ้า10ปีที่แล้วก็มี Supreme Stussy
โอ้โห
เออ
โรซี่นี่โคตร เท่
Supreme Stussy อะไรอย่างเงี้ยกางเกงยีนก็แบบถ้าในไทยนะเมื่อก่อนก็มีแบรนด์ไทยฮิต Indigo Skin หรือว่าแบรนด์แบบ
ยีน
ยีนก็ Levi's อะไรอย่างเงี้ย basic
แล้วรองเท้าครับถ้าเป็น10ปีแล้ว
รองเท้าก็ผมมองว่าก็ Converse Nike Adidas อย่างเงี้ย
เรากลับมาที่ จากเป็น multi-brand ของ Carnival ที่แบบโด่งดังแล้วเริ่มมีคนเห็นแล้วว่า ถุงผ้าเรามันเริ่มมีคุณค่าแล้ว
อืม
ชิ้นแรกที่เราผลิตออกมาในฐานะ Carnival มันคืออะไรครับ
ชิ้นแรกก็คือทำเป็นถุงผ้าแต่จากถุงผ้าที่แบบแจกอะทำถุงผ้าขาย
อ๋อเป็นถุงผ้า
พร้อมกับเสื้อยืดพร้อมกับเสื้อยืด
เอาเป็นเสื้อยืดด้วยซึ่งเสื้อยืดมีดีไซน์อะไรไหมฮะ
ใช่ ไม่มีก็เขียนเป็นโลโก้ Carnival ธรรมดาเลย
Carnival แค่นี้
ใช่
หมดไหมฮะ
หมดครับ
เรียบร้อยกี่วันครับ
จริงๆก็ภายในอาทิตย์แรกหมดแต่เราก็ไม่ได้ทำเยอะเราลอง test ตลาดก่อนเพราะตอนนั้นไม่รู้ว่าเอ้ยจะขายได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าfeedback ดีเราก็เลยรู้แล้วว่าเฮ้ยล็อตแรกหมด งั้นเราทำต่อเราทำของเพิ่มทำหมวกทำอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในช่วงแรกที่เราเริ่มผลิตขึ้นมาเนี่ย อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ กูไปได้แน่กูสร้างแบรนด์ Carnival ได้แน่
ก็จริงๆก็มาจาก feedback ที่มันเริ่มขายดีเรื่อยๆมันเริ่มขายหมดตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เราขายแล้วประกอบกับจริงๆเราก็อยากจะมีแบรนด์เสื้อผ้าของเราเองอยู่แล้วเราก็ศึกษาแบรนด์ต่างประเทศมาตอนหนึ่งคอลเลกชันมีอะไรบ้างแล้วเขานำเสนอยังไงเขาถ่ายรูปยังไงอะไรเงี้ยเราก็เอามาคิดเป็นแบรนด์ของเราเองอะไรเงี้ยครับ
อืม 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 แต่พวกการถ่ายรูปหรือว่าการนำเสนอของ Carnival อ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบ
Lookbook
artwork หรือว่าแบบ Facebook Post อะไรเงี้ย
ครับ
ทุกอย่างมันเหมือนจะผ่านความคิดมาหมดแล้วนะพี่
ก็เป็นสิ่งที่เราเน้นมากๆอันดับต้นๆของบริษัทเลยในการสร้าง
อืม
พวก media ต่างๆเนี้ยเราต้องทำให้มันดีให้มันสวยให้มันแบบตรงตาม
อืม
branding ที่เราอยากจะสื่อออกไปอะไรเงี้ยครับ
คอลเลกชันไหนที่มันหมดเร็วที่สุดเท่าที่ออกมาในฐานะ Carnival เลย
หมดเร็วๆที่จะพูดได้ก็คือน่าจะเป็นพวกตัว collab ที่เราทำกับ การ์ตูน
การ์ตูนดราก้อนบอล
ต่างๆดราก้อนบอล วันพีซนารูโตะอะไรเงี้ยมันอาจจะไปโดนคนที่แบบเขาชอบแนวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบมีคนมาคิวต่อคิวหน้าร้านอะไรเงี้ยครับ
อืม นารูโตะนี่ไอ้เสื้อประมาณ feel แบบนี้ป่ะพี่ที่มันเป็น
ใช่เป็นลายแสงอุษา
โอ้โห นั้นคนก็พูดถึงกันเยอะมากแล้ว resale แพงมากนะแล้วพี่ไม่คิดจะทำเพิ่มไหนๆหมดแล้วแบบ
ไม่ได้มันมีลิขสิทธิ์ที่แบบเราตกลงไว้ว่าเราจะผลิตเท่านี้อะไรเงี้ยครับ
เราก็โทรไปพี่ลิขสิทธิ์เพิ่มอีกสักหน่อยนะมันมานะพี่
<laughs> ไม่เราตั้งใจว่าอะไรก็ตามที่เราทำหมดแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ผลิตเพิ่มเพราะว่าเราก็อยากจะไปทำเรื่องอื่นต่อทำคอลเลกชันใหม่ต่อเราจะไม่ได้แบบยืนอยู่กับที่ว่าอันนี้ขายดีทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะไม่เราไม่สนุกกับการทำแบบนั้นอะไรเงี้ย
อืม ตอนนี้อยากรู้ว่า Carnival อ่ะมีถึงแบบไหนแล้วพี่อย่างเสื้อหมวกกางเกงรองเท้าถุงเท้าเนี่ยแน่นอน
มีเต็นท์
มีเต็นท์แล้วเหรอพี่
มีมอไซค์
เช
มีมอ็ไซค์เราทำ
ด
collaboration กับ Honda Monkey
ฮันแน่
เพิ่งออกไปมี จักรยานไฟฟ้ากับแบรนด์ Light Culture
Light Culture คือของว่านเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ธนกิจ
ใช่
ธนกิจมึงแบบมึงจับมือกับ Carnival แล้วเนี่ย
มีหลายอย่างที่แบบตลกมากๆเพราะเราจะชอบทำของแปลกๆที่แบบคนคาดไม่ถึงอะไรเงี้ยจนคนก็จะมาแซวใน
อืม
Facebook บอกว่ามึงไม่ทำบ้านขายเลยอะไรเงี้ยเรามีทำแบบปลั๊กไฟ
อ่ะกูว่าเดี๋ยวมี
เรามีทำปลั๊กไฟ
ฮะ
Carnival อะปลั๊กแบบรางปลั๊กไฟอะ
อย่างเงี้ยหรอ
มีทำพัดลมมีทำที่รดน้ำต้นไม้มีทำ ลูกกอล์ฟโอ้ทำหลายอย่างมาก
อะไรที่ทำให้พี่ทำที่รดน้ำต้นไม้ขึ้นมา
เราทำกระถางต้นไม้
อ๋อพี่ทำกระถางต้นไม้ก่อน
ใช่เราก็ต้องมีที่รดน้ำต้นไม้ด้วย
งั้นอะไรที่ทำให้พี่ทำกระถางต้นไม้
เราคิดจากแบบเราเป็นคนชอบแต่งบ้านเราคิดจากแบบอะไรที่เราอยากใช้เอง
เออ อ๋อ
งั้นเราแทนที่เราจะไปซื้อของอื่นงั้นเราทำเลยแล้วกันจริงๆแล้ว streetwear มันเป็นการเล่นสนุกอะไรกับของที่คนคาดไม่ถึงแล้วก็ streetwear อย่างที่บอกมันกว้างมากพอกว้างมากปุ๊บมันทำอะไรก็ได้
อืม
บางแบรนด์เขาอาจจะแบบจำกัดมาทำของพวกนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ความเป็น
อา
streetwear ต่างประเทศเขาก็ทำกันทำ เครื่องมือทำค้อนทำขวานทำพลั่วอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันทำได้หมด เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีข้อจำกัดเราทำได้หมดทุกอย่างอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วถ้าเป็นเรา collab กับ Carnival เราอยากทำ product อะไร
ไก่ทอดหาดใหญ่
<laughs>
ไก่ทอดหาดใหญ่ X Carnival
เราเคยทำกับ KFC นะ
KFC นี่สวยมาก ผมเห็นคุณโอ๊ตปราโมทย์ก็ใช้แล้วผมก็เชี่ยไอ้โอ๊ตนี่ของปลอมของจริงเนี่ยกูถามจริง
<laughs>
Carnival X KFC อ่ะ
อืม
ก็สวยมากแล้วมันแบบความขาวแดงความอะไรของเขาอะมันสวยอ่ะเอางี้ดีกว่าให้เขาคิดดีกว่าเพราะว่าจริงๆเขาในฐานะเจ้าของแบรนด์เขาต้องคิดออก
ครับ อืม
สมมุติว่าพี่จะ collab กับ Pop Pongkool เนี่ยนี่หลีตามองแล้วเห็นไหมหลีตามองแล้ว
คิดก่อน
พี่จะทำอะไรในรูปแบบไหนออกมานี่
คิดยากอ่ะ
อุ้ย
<laughs> น่าจะเป็นจริงๆน่าจะเป็นเสื้อผ้ามากกว่านะ
อ่า
เสื้อผ้ามากกว่าของเพราะว่าแบบเสื้อผ้ามันก็มีความเป็นไลฟ์สไตล์อาจจะมีความแบบเป็น camping นิดนึงมีความเป็นแบบอะไรที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่เหมาะกับพี่ป๊อปอะไรเงี้ย
อ่า คือพี่ปินครับตอนนี้ตั้งแต่13 ปีที่ทำ Carnival มาพี่ปินรู้สึกว่า streetwear มันมีทางตันหรือยังพี่
จริงๆหลายคนก็บอกว่าแฟชั่นนะมันมาเร็วไปเร็ว
อืม
แต่ผมมองว่า streetwear เนื่องจากอย่างที่บอกมันกว้างมากมันเกี่ยวได้ทั้งหนังเพลงกีฬาใช่ไหม streetwear รองเท้า
อืม
Air Jordan
อืม
ก็บาสเกตบอลเพราะฉะนั้นน่ะมันไปจับได้กับสิ่งรอบๆตัวเราทั้งหมดอย่างเช่นช่วงหนึ่งคนชอบใส่เสื้อวง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเลยมองว่า streetwear มันไม่ตายหรอกมันอาจจะมีช่วงขึ้นลงฮิตสุดหรือว่า down ลงมา
อืม
แต่มันก็สามารถอยู่ได้เรื่อยๆของมันอย่างที่มันอยู่มาตั้งแต่ต้นแหละช่วงนี้กระแสแบบวินเทจก็มาแรง
อาจริง
มันก็มีคนเก็บอย่างเช่นสมมุติแบรนด์ Stussy ที่มาแรงอะไรเงี้ยคนก็ไปเก็บวินเทจ Stussy สักพักหนึ่งพอกระแสอย่างอื่นมามันก็ไปของมันได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมีทางของมันตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม ผมถามหน่อยในฐานะที่ streetwear มันเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของคนอะในช่วงโควิดที่ผ่านมาแบรนด์ Carnival มีผลกระทบเยอะไหมพี่
ผลกระทบเยอะครับเพราะว่าหน้าร้าน6สาขาก็ต้องปิดหมดเลยแล้วมาขายออนไลน์แต่โชคดีที่ว่า
อืม
เราทำออนไลน์มาตั้งแต่ก่อนโควิดเราเน้นช่องทางนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วแล้วเราก็มีลูกค้าที่อยู่ในออนไลน์เยอะมากๆอยู่แล้วมันก็เลยทำให้เราผ่านช่วงนั้นมาได้อะไรเงี้ยครับก็เน้นขายแต่ออนไลน์ก็ต้องเอาพนักงานหน้าร้าน
อืม อืม
มาช่วยฝั่งออนไลน์อะไรเงี้ยพอกลับมาเปิดร้านได้มันก็ฟื้นตัวกลับมาได้อะไรเงี้ย
อืม อืม คืออะไรวะเนี่ย งั้นผมถามตามนี้ไปเลยพี่ปิ๊น
ได้ได้
ผมเนี่ยในฐานะ ที่กูไม่เข้าใจคำถามด้วยแต่กูจะถามไปเลย ส่งท้ายนะครับ มันเป็นสิ่งที่ ไม่ควรมองข้ามมึงเขียนอย่างนี้เหรอ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมีเขียนให้กู มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามในโลกแฟชั่นและมองว่า streetwear คือการแสดงความเป็นออกการแสดงออกความเป็นตัวเอง
อืม
อะไรคือคำถาม
<laughs>
Recap ตอนท้าย
อ๋อให้เรา recap
ว่า ใช่ว่าเอ้ยสุดท้ายเราพลาดไปไหมกับการที่เราไม่ได้อยู่ในวงการนี้แต่แรก
คือถ้าพูดในฐานะของผมที่ฟังพี่ปิ๊นมาผมรู้สึกว่าสิ่งที่พลาดสำหรับเรามากที่สุดคือการเข้าไปสนุกกับ การมีชีวิตของ streetwear
อืม
เพราะเรารู้สึกว่า streetwear มันเต็มไปด้วยชีวิต
อืม
บางครั้งเสื้อวงที่มันจะออกมา ในความรู้สึกที่มัน พลั่งพลูจนออกมาเป็นแบบเสื้อตัวหนึ่งอ่ะ มันมีเรื่องราวมากกว่าสิ่งที่เราเห็นกางเกงกว่าตัวหนึ่งจะออกมา detail เป็นลูกฟูก detail เป็นอะไรเงี้ยรองเท้า ไอ้ตัวนี้มีปุ่มเพื่ออะไรตัวนี้มีไอ้นี่รัดมาเพื่ออะไรอะไรเงี้ยเหล่าเนี้ยบอกตามตรงว่าพี่เป็นคนไม่รู้เรื่องอะไรเหล่านี้เลย
อืม อืม
ไปถึงเราก็เห็นอันนี้ชอบไม่ชอบรองเท้านี้ใส่ได้ไม่ได้พอวันนี้มาฟังอ่ะเราเริ่มรู้สึกว่าในฐานะที่พี่ปิ๊นเป็นคนออกแบบด้วยเราก็จะรู้สึกว่าในทุกอย่างที่มี detail ของมันอ่ะ
อืม
มันต้องมีที่มาและที่ไปของมัน
อืมอืม
แม้ว่า element เล็กๆสี หมุดรองเท้าเชือกรองเท้าทุกอย่างมันต้องมีที่มาและที่ไป
อืม อืม
สิ่งที่พลาดที่สุดมันคือสิ่งเหล่านี้ที่เราไม่ได้รู้สึกกับมัน
อืม
จากวันนี้ไปนะกูเจอรองเท้า เจอเสื้อกูจะกราบ
<laughs>
ของบางอย่างพอเราไปทำความรู้จักทำความเข้าใจกับมันแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา
อืม
เห็นคุณค่ามันมากขึ้น
ครับ
เมื่ออยู่บนตัวคนอื่น
อืม
จบยังไงวะรายการ
<chuckles>
นี้จบยังไงนะ จบอย่างนี้เหรอ
เออ
อันนี้คือไปแล้วเหรอ โอ้ขอบคุณพี่ปิ๊นมากครับวันนี้สนุกมากเลยครับพี่
ขอบคุณครับ <chuckles> ขอบคุณครับ
รายการเราชื่ออะไรนะป๊อปรีวิวหรือรีวิวป๊อป
พรีวิวป๊อปแล้วเปลี่ยนแล้วไง
รีวิวป๊อป
พรีวิวป๊อป
พรีวิวป๊อป
yeah.
มึงเปลี่ยนไม่บอกกูสักคำ แล้วกูทำรายการอะไรกูก็ไม่รู้